ทุกคนตอนนี้พี่กุ๊กกุ๊กได้ยินข่าวด่วนเหตุร้ายเหตุด่วนเหตุร้ายเขาบอกว่าในสถานที่ก่อสร้างนะข้างที่พี่กุ๊กกุ๊กมาอยู่นะคะมันมีปีศาจตัวสูงยาวแล้วก็มีสีดำเฮ้ยมันจะเป็นเปรตหรือเปล่าบางคนก็บอกเป็นเปรตบางคนก็บอกว่าเป็นปอบสูงเฮ้ยปอบสูงเป็นยังไงหรือว่า Siren Head ไม่รู้อ่ะวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันนะคะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้ากดแล้วเราไปบินโดรนกันเลยปิ้วโอเคทุกคนตอนนี้โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหเฮ้ยไหนอะที่ก่อสร้างเฮ้ยตรงนี้ไงจุดที่เขาก่อสร้างกันอะโอ้โห ทุกคนดูดิ แต่เรายังไม่เจอสัตว์ประหลาดเลยนะโอเคเดี๋ยวนะสัตว์ประหลาดตัวที่มันเด้งๆสูงๆตัวสีดำนะคะเฮ้ยบางคนก็บอกว่าเปรตนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราลองดูซิ มันจะเป็นเปรตจริงเหรอ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวนะอันนี้เป็นในโครงสร้างนะคะที่เป็นแบบ ตึกที่มันยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะ นี่ใช่อะไรอ่ะเดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปดูซิ เฮ้ย เป็นโครงสร้างตึกอะทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนอันนี้คือด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราตามหาก่อนนะรถสีแดงนี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดทุกคนเขาบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นอะมันตัวสูงยาวแล้วก็มีผิวสีดำนะคะมือแขนยาวนะทุกคนนะเดี๋ยวนะเราลองตามหากันโอเคจับตาดู เฮ้ยทุกคน มา เฮ้ยอันนี้เป็นตึกร้างนะคะที่แบบว่าไม่มีคนกล้าเข้าไปเลยอะเพราะเขาบอกว่ามันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นะแต่ว่า เรายังไม่เจออะไรเลยทุกคนหรือว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าที่หลอกลวงพี่กุ๊กกุ๊กก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะโดรนของเรา เฮ้ยเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าไหม ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราขอเข้าไปดูข้างในดีไหม เราไปดูข้างหน้าในตึกดีกว่าเข้าไปแบบ ชัดๆซูมชัดๆเลยนะคะว่าเราจะเจออะไรบ้าง เฮ้ย ทุกคนรู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้คือมันเหมือนวังเวงแล้วมันก็ชวนว่าจะมีอะไรโผล่มาเหมือนกันนะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมที่พี่กุ๊กกุ๊กเห็นไหม ตัวอะไรอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ภาพที่เราจับได้ที่มันโผล่มา เดี๋ยวนะมุมซ้าย เฮ้ยตอนนี้เราหมุน310องศามันหายไปแล้วทุกคนว่าตัวอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวนะสภาพมันรูปร่างหน้าตามันแบบนี้ หน้ามันเหมือนหมาเลยอะทุกคน เดี๋ยวนะพี่ตะกล้องมันคืออะไรคะ
มันคือ Catoon Dog พี่กุ๊กกุ๊ก
Catoon Dog เฮ้ยพี่กูรู้จักแต่ Catoon Cat นะที่ตัวสีดำสูงๆอันนี้เป็น Catoon Dog เหรอ
ใช่พี่กุ๊กมันมีทั้งหมามีทั้งแมวเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากเรามาดูกันต่อ เฮ้ยหรือว่าที่คนเจอกันเนี่ยก็คือแบบไอตัวนี้นะคะ Catoon Cat Catoon Dog เนี่ย เฮ้ยแต่ความเป็นหมามันน่าจะโหดกว่าแมวไหม ไปเรามาดูกัน เดี๋ยวนะมันหายไปไหนแล้ววะเฮ้ยทุกคนมันจะกัดเราไหมอะมันจะกัดโดนเราไหมว้ายคนมุมขวาของโดรน Oh no เฮ้ย Catoon Cat โอ้ย ทำไมมันถึงล้มไปอะ เราไม่ได้ทำอะไรนะพี่กุ๊กไม่ได้ทำอะไรมันนะ เดี๋ยวนะ จู่ๆมันก็ล้มหรือว่า Catoon Dog กับ Catoon Cat มันต่อยกันเฮ้ยมาดูกันต่อ เดี๋ยวเรา ออกมาดูด้านนอกไหมอ๋อแต่ว่าพี่กุ๊กก็ไม่แน่ใจ ว่าเราจะเจออะไรไหมนะ เฮ้ยแต่ว่าไอ้ Catoon Cat Catoon Dog มันอยู่ในนี้ไงตรงในตึกร้างไง เฮ้ยแต่พี่กุ๊กไม่กล้าเอาโดรนบินเข้าไปเลยทุกคนเพราะว่าพี่กุ๊กกลัวมันจะเป็นผีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนอันนี้มันเป็นแบบ กราฟิกนะคะมีคนมา paint ตึกร้างนะคะ คือคนพวกนี้เขาก็ไม่กล้า paint ต่อแล้วนะเพราะเขาเจอผีอ่ะบางคนบอกว่าเป็นเปรตอ่ะแต่ความจริงไม่ใช่เปรตนะสรุปเป็น Catoon Dog กับ Catoon Cat อ่ะทุกคนโอเคไปทุกคนตอนนี้เรา ไม่เจออะไรเพิ่มเฮ้ยหรือว่ามันจะแอบมาจ้าเอ๋เรา ไม่แน่นะทุกคนโอเคแต่ตอนนี้นะคะเราขอจับภาพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนใครเห็นอะไรเหมือนที่พี่กุ๊กเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหรือเราเกิดภาพหลอน เฮ้ยทุกคนตอนนี้เหมือนมีการฝนตกนะคะจากแดดแรงเมื่อกี้จู่ๆฝนก็ตกแต่ว่าตอนนี้นะ เฮ้ย แต่ทงด้วย Catoon Dog พุ่งชนโดรนว้าว ทุกคนโดรนของพี่กุ๊กแตกแย่แล้วหนีไป เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กเจอเบาะแสมีคนแจ้งเบาะแสบอกว่าเจอ scp096 The Shy Guy นะ มันอยู่ตรงตึกร้างแห่งนี้นะเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเขาบอกว่ามันคือตัว SCP ที่เราห้ามมองหน้าใช่ไหมเฮ้ยน่ากลัวมากไม่งั้นมันจะคิวเราเหรอโอ้ยไม่ได้การอะไรอย่างนี้เราต้องไปบินโดรนพิสูจน์กันนะว่ามันจะอยู่ตรงตึกร้างได้จริงไหมอ่ะก่อนจะไปดูนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปใหม่ถ้าเราไปบินโดรนกันเลยโดรนขึ้นไปตรงอุ้ยแม่น้ำอุ้ยทุกคน ตอนนี้ฝนตกจะเขื่อนจะแตกเลยเหรออุ้ยมันเป็นตึกร้างไม่พอนะคะแต่ตรงนี้นี่คือน้ำเขื่อนแตกเลยนะ อุ้ยน้ำระเบิดระเบ้อตรงนี้เลยเหรอ อุ้ยคนน่ากลัวมากเลยคือช่วงเนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะคะนี่ถ้าฝนตกนะวันนี้เราก็คงไม่ได้มาบินโดรนหา scp096 นะ ตรงนี้มีสะพานด้วยนะทุกคนนะเป็นสะพานแล้วก็มีน้ำระเบิดระเบ้อโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าตึกร้างมันอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่นะพี่กูมองหาตึกร้างก่อนนะคะ แล้วมีสะพานแล้วก็มีรถสัญจรนะทุกคนนะโอ้โหรถยังกล้าผ่านตรงนี้เหรอกลัวสะพานมันระเบิดมากๆเลยอะ ทุกคนคือตอนนี้นะพี่กูกำลังดูว่า ตรงไหนคือจุดแลนด์มาร์คที่เขาบอกว่าเป็น ตึกร้างนะคะโอเค คือตึกร้างที่เราเคยเห็นเนี่ยมันก็จะต้องโทรมๆใช่ไหมเหมือนด้านหลังเรานะแต่ว่าไม่ใช่ด้านหลังเรานะมันเป็นตึกแบบใหญ่ๆหน่อยตามที่คนแจ้งเบาะแสมานะคะถ้าเป็นตึกเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาตึกที่มันดูรกๆใหญ่ๆกันนี่ เฮ้ยทุกคนทุกคนมาแล้วมาแล้ว เราเจอตึกแล้วทุกคน โอ้โหมีการเพ้นลายด้วยนะคะตึกตรงนี้นะเฮ้ย เฮ้ย พี่ รู้สึกว่าตึกแห่งนี้มันมีพลังงานบางอย่างอะทุกคน นี่มันมีเศษซากแบบว่าไม่ใช่เศษซากคนปกตินะคะลองดูต้องที่สูงลองที่ต่ำ มันเป็นตึกร้างที่ มีคนมาทิ้งอุปกรณ์ต่างๆไว้เหรอโอ้ย มีต้นไม้ด้วยเหรอไม่ใช่ มีเสาเหล็กเนี่ยทุกคนลองดูมีเสาเหล็กมีปูนมีหินนะคะมีท่อนไม้ แล้วก็มีเศษซากปรักหักพังนี่เฮ้ยถ้าเราจะบินโดรนเข้าไปมันจะอันตรายเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเราบินเข้าไปเนี่ยมันอาจจะเจอแบบว่า กองทัพ SCP ก็ได้โอ้ยแค่คิดก็น่ากลัวแล้วอะทุกคนเดี๋ยวเราอยู่ด้านนอกเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ หรือว่าวันนี้เราจะแป้วแล้วนะเฮ้ยแต่ไม่นะทุกคนเราลองดูด้านหน้าไปดูด้านหน้ามันอีกที เพราะว่ามันมีกลิ่นตุ่ๆอยู่ตรงนี้ทุกคน ทุกคนเอาใจช่วยให้พี่กุ๊กกุ๊กเจอมันด้วยนะไอ้ปีศาจ scp096 ลองซูมเข้าไป ได้ยินเสียงอะไรปะ ทุกคนไป Let's นั่นมันใช่ไหมที่มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะยืนอยู่ตรงปลายประตูอะ มันกระโดด มันกระโดดใส่โดรนเรามามันมาแล้ว